สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มและช่องเดินป่าหน้าเป๊นะคะ ทุกคน วันนี้นะคะอ๋อมก็มา ที่บ้านของพี่แฝดนะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าป่านะคะพี่ๆ ก็จริงๆแล้ววันนี้ก็มีแผนเข้าป่า แต่ว่า วันนี้ก็เลยออกมาแต่เช้านิดหนึ่งเพื่อที่จะแวะมาหาน้องหม่อนที่บ้านของพี่แฝดนะคะ ซึ่งมาที่บ้านของพี่แฝดเนี่ยก็ได้ติดต่อพี่แฝดมาแล้ว แต่พี่แฝดบอกว่าพี่เขาไม่อยู่นะ ถ้ามาก็เข้ามาหาน้องได้เลยเพราะว่าน้องอยู่บ้าน วันนี้ก็เลยเข้ามานะคะ ทุกคน ถึงพี่แฝดจะไปอยู่ก็ไม่เป็นไรวันนี้พี่แฝดเล็กพี่แฝดใหญ่ไม่อยู่นะ ก็ไปเห็นว่าไปทำธุระในตัวเมืองนะคะ ทุกคน อ๋อมก็เลยถ้าไม่มาวันนี้ก็จะไม่ว่างละก็เลยต้องมาวันนี้นะคะทุกคน ก็คือ ก่อนเข้าป่าเนี่ยก็เลยแวะมาหาน้อง เห็นว่าน้องเนี่ยอยู่บ้าน ก็ทำงานช่วย พี่แฝดน้องไม่ได้ขึ้นไร่นะคะ วันนี้ไม่มีใครไปส่งที่ไร่เพราะว่าน้องต้นไม้ก็ไปเรียนแต่เช้า พี่แฝดก็ต้องออกไปทำธุระแต่เช้าไม่มีใครส่งขึ้นไร่ไปหาพ่อนะคะ น้องก็เลย อยู่บ้านคนเดียววันนี้ อยู่กับแม่พี่แฝดแต่ว่าแม่พี่แฝดน่าจะไปวัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวรอแม่มาอีกทีนึงตอนนี้น้องก็ รู้แล้วพี่แฝดบอกไว้แล้วว่าวันนี้ออมจะมาหาน้องก็เลยออกมานั่งรอแต่เช้าเลยนะคะ ทุกคนโอเคเดี๋ยว เราจะไปพูดคุยกับน้องพร้อมๆกันวันนี้ออมก็มีของขนมของกินเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาเงินมาให้ฝากไว้ให้น้องนะคะ เดี๋ยว อาจจะเอาไว้ที่น้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่แฝดมาเดี๋ยวให้พี่แฝดเก็บไว้อีกทีนึงนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องกันว่าน้องเป็นไงบ้างสบายดีไหมอยู่กับพี่แฝดน้องพี่แฝดเลี้ยงดีหรือเปล่าเนาะไป สวัสดีพี่ FC หน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องก็ดีนะทุกคนอยู่ที่นี่เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับ
สบายดีนะแล้วได้ขึ้นไร่บ้างไหม
ขึ้นครับ
ขึ้นไร่ไปหาพ่อเนาะ แล้วพ่อทำงานเป็นไงบ้างพ่อสบายดีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นว่าชวนพ่อตัดผมแล้วแต่พ่อไม่อยากตัดใช่ไหมพ่อไม่ยอมตัดผมเลย
ครับ
ไม่เป็นไรเนาะเขามัดเอาก็พอเนาะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเยี่ยมพ่ออีกทีหนึ่งก็ได้ ก็วันนี้ก็มีของกินเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนซื้อมาให้น้องนะคะ นม แล้วก็เป็นขนมที่มันเป็นแพ็คๆกันเนาะน้องจะได้กินได้เยอะๆเนาะแล้วก็เอามา ฝากแม่ของพี่แฝดเขาด้วยเนาะ แล้วตอนนี้ยายไปไหนอะแม่ไปโบสถ์เหรอไปวัดเหรอ
ไปทำบุญครับ
ไปทำบุญอ๋อวันนี้วันพระอ๋อแล้วนี่ก็อยู่บ้านคนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่แฝดให้ทำอะไรบ้างเนี่ย ถอนหญ้าหลังบ้านเหรอ
ใช่ครับ ครับ
ก็เฝ้าบ้านดูหมาดูแมวที่บ้านไป ดีแล้ว วันนี้ก็มาแบบว่าไม่เจอใครเลยนะทุกคนบ้านเงียบสงบมากแต่ก็พี่เขาอนุญาตแล้วนะเราได้ทำการขออนุญาตแล้วเพราะออกไม่ว่างวันอื่นนะก็เลย มาหาน้องที่นี่เลย แล้วกินข้าวยัง
กินแล้วครับ
กินแล้วเนาะยายทำไว้เหรอ
ใช่ครับ
หลายคนก็บอกว่าน้องหม่อนเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะทุกคนจริงๆแล้วน้องเป็นผู้ชายนะ แต่น้องหน้าเหมือนผู้หญิงนะทุกคน ไม่รู้ว่าข้างบ้านทำอะไรนะเสียงดัง เดี๋ยววันนี้พี่จะไปเดินป่าอยากไปกับพี่ไหมล่ะ
ยากอยู่ครับ
อยากอยู่แต่ว่าต้องดูยายใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่แฟดกลับมาไม่เจอแล้วเดี๋ยวเป็นห่วงอีกเพราะว่า ถ้าเอาน้องไปเนี่ยน่าจะอันตรายด้วย เอาไว้รอบหน้าพี่มารับไปเดินป่ากับพี่นะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรทุกคนวันนี้มาเยี่ยมน้องเฉยๆ บางคนอาจจะคิดถึงน้องเนาะมี FC ฝากเงินมาให้นะ มี FC ฝากเงินมาให้น้องเดี๋ยววันนี้จะเอาให้น้องนะคะทุกคนต้องขอบคุณ อ๋อมจำชื่อไม่ได้นะจำชื่อ FC ไม่ได้คนที่ฝากมานะแล้วก็อ๋อมไม่แน่ใจว่าเขาให้เอ่ยนามหรือเปล่าด้วยอ๋อมขออนุญาตแจ้งว่าเป็น FC นะคะ2ท่านนะคะโอนเงินมาให้น้องจำนวนหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไว้ให้น้องเลยแล้วก็เดี๋ยวให้น้องเก็บไว้กับพี่แฝดแล้วก็อาจจะ ถามน้องก่อนว่าแล้วได้ไปร้านค้าบ้างไหมไปซื้อของที่ร้านค้าบ้างไหม
ไป
ไปเนาะก็ซื้อของเป็นซื้ออะไรได้หมดเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ที่น้องก็ได้แล้วให้น้องเก็บเองก็ได้เนาะแล้วก็ถ้าเป็นจำนวนเยอะก็ให้พี่แฝดเก็บไว้ให้แต่พี่เอาเงินไว้ให้พี่แฝดเก็บไว้ให้นะ
ครับ
แล้วก็ถ้าอยากซื้อก็บอกก็เบิกกับพี่เขานะเดี๋ยวพี่บอกพี่แฝดไว้อีกทีหนึ่ง วันนี้ต้นไม้ไม่อยู่ <laughs> ต้นไม้ไปโรงเรียนกลับมาอีกทีก็4 โมงเลย น้องก็จะอยู่คนเดียวแบบนี้เพราะว่าน้องต้องรอเรียนเป็นเทอมหน้านะคะทุกคนเป็นปีการศึกษาหน้านะคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเทอม2แล้ว น้องต้องรออีกเทอมหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวอาจจะต้องถ่ายคลิปพาน้องไปสมัครเรียนเดี๋ยวก็ต้องดูก่อนสถานการณ์ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าน้อง ว่าน้องต้องเรียนแบบไหนยังไงอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงทุกคน เป็นการปีการศึกษาหน้านะ แล้วอยากได้อะไรไหมเนี่ยมีรองเท้าเสื้อผ้าอยากได้อะไรเพิ่มไหม
มีครับ
มีเหรอครบหมดแล้ว
เก็บมาแล้ว
แล้วพ่อตังค์ให้ใช้บ้างไหม
ให้ใช้บ้างครับ
ให้ใช้บ้างเนาะนิดๆหน่อยๆใช่ไหมเพราะว่าพ่อก็เพิ่งทำงานเหมือนกัน ก็ตอนนี้น้องก็ปลอดภัยนะคะทุกคน แล้วก็เห็น FC เนี่ยคอมเมนต์เข้ามาเรื่องเปลี่ยนชื่อน้องนะคะตอนนี้ผมว่าผมเปลี่ยนใจแล้วไม่เปลี่ยนแล้วทุกคน เพราะว่าน้องอยู่นี่น้องโอเคน้องปลอดภัยแค่ไม่ไปที่อื่นอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ ปลอดภัยมากๆละ แล้วก็ไม่ต้องไปบอกใครนะว่าน้องคนนี้คือใครแค่นั้นเองนะ ก็อาจจะรู้จากคลิปนี้แหละแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าน้องคนนี้เป็น น้องแท้ๆของเราดีกว่าเนาะ <laughs> เป็นน้องที่เราแบบว่า ดูแลนะทุกคนไม่ใช่คนอื่นนะ แล้วก็ใครที่บอกว่าเป็นห่วงเรื่องการเป็นอยู่ของน้องที่แบบว่ากลัวว่าโจรมันจะมาอะไรอย่างเงี้ย บอกไว้เลยว่าอยู่ที่นี่นะปลอดภัยพี่แฝดติดกล้องวงจรไว้ครบนะอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ไม่ให้ออกไปไหนถ้าออกไปก็ต้องมีคนพาออกไปด้วยไม่ได้ให้ไปคนเดียวไปร้านค้าไปคนเดียวไปได้ไปใกล้ๆนะทุกคน ไม่ได้ไปไกลแต่ไม่ได้ให้น้องไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆแล้วรอให้ เรื่องมันซาเรื่องมันจางก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เช้าเห็นไหม โรงเรียนเนี่ยก็อยู่ข้างๆนี่เองข้างๆบ้านพี่แฝด ถ้าน้องไปเรียนน้องก็สบายเลยไปเรียนข้างๆข้างๆบ้านได้ทุกคน ตอนนี้เหมือนจะ8 โมงละเข้าแถว8 โมง เช้าเนาะ บ้านเงียบมากเลยนะไม่มีใครอยู่เลย แล้วเหงาไหมเนี่ยไม่มีโทรศัพท์เล่นเหงาไหม
ไม่เหงาหาถอนหญ้าหลังบ้านครับ
ถอนหญ้าหลังบ้านแต่พี่แฝดเห็นว่าพี่แฝดบอกว่าให้เล่นโทรศัพท์น้องต้นไม้เหรอ
ใช่ครับ
แต่ว่าแล้วทำไมไม่เล่นอ่ะได้เล่นบ้างไหม
เล่นบางครั้งครับ
เล่นบางครั้งอย่าเล่นโทรศัพท์เยอะนะอย่าเล่นบ่อยนะ เล่นแค่เวลาว่างนิดๆหน่อยๆก็พอ ถ้าแบบ ไม่มีอะไรทำค่อยเล่นเนาะถ้ามีงานก็ต้องทำงานก่อนเนาะ ก็อยู่บ้านก็ช่วยพี่แฝดพี่แฝดใช้อะไรก็ทำนะ น้องต้นไม้เนี่ยโตไวมากๆเลยพี่แฝดเอามาตั้งแต่เด็กๆเลย เดี๋ยวนี้เห็นว่าน้องต้นไม้เนี่ยดื้อมากๆอย่าเป็นแบบน้องต้นไม้นะเห็นว่ายิ่งโตยิ่งดื้อนะบอกอะไรก็ไม่ค่อยจะทำแล้ว <laughs> พี่แฝดต้องคอยบ่นนะ อันนี้ก็น่าจะรุ่นเดียว กับน้องต้นไม้นะคะทุกคนน้องรุ่นเดียวกันเลย เดี๋ยววันนี้จะนั่งอยู่เป็นเพื่อนน้องสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวสายๆออมจะออกเข้าไปในป่าจะเข้าป่านะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าพี่แฝดเนี่ยจะกลับมากี่โมงพี่เขาได้บอกไหมว่ากลับมากี่โมง
ไม่ได้บอกครับ
ไม่ได้บอกใช่ไหมไปทำธุระเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าพี่แฝดกลับมาก็เดี๋ยวจะชวนดูแต่เขาอาจจะไม่ได้ไปหรอกพี่อาจจะเขาอาจจะแบบไปทำธุระมาเหนื่อยๆนะเขาอาจจะไม่ไปก็ได้ ก็ถ้าเกิน10 โมงแล้วออมก็จะไม่รอแล้วนะทุกคนแล้วก็จะกลับ ไปเตรียมตัวเดินป่าไม่ได้กลับไปไม่กลับไปแล้วจะ เดินทางไปเข้าป่านะทุกคน วันนี้มี ธุระ เหมือนข้างบ้านจะเปิดเพลงอะ มันจะถ่ายไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะลิขสิทธิ์ มี FC ส่งตังมาให้เนาะ เป็นจำนวนหนึ่งนะ ขออนุญาตไม่ระบุจำนวนนะคะ <laughs> ไม่เกิน 3,000 บาทนะคะทุกคน ระบุจำนวนไม่เกิน 3,000 บาท เดี๋ยวฝากไว้กับพี่แฝดแล้วก็เอาไว้ให้น้องใช้สัก500เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็ฝากกับพี่แฝดไว้นะ ก็อยากซื้ออะไรก็ซื้อเลยนะ อยากได้อะไรไหมล่ะ อยากได้เสื้อผ้า อยากได้รองเท้า นอกจากซื้อของกินอะอยากได้อะไรไหม
ไม่อยากได้หรอก
อยากไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวเซเว่นไหม มีใครอยากเห็นคลิปอ๋อมพาน้องไปเซเว่นครั้งแรกบ้าง น้องเคยไปเซเว่นไหม
คือ
เคยไปใช่ไหม เคยไปตั้งแต่เด็กๆอะนะ
ใช่
เพราะว่าที่เนี่ยไกลจากเซเว่นนะทุกคน เซเว่นนี่จะอยู่แถวที่อ๋อมอยู่เลย เข้าไปทางตัวเมืองนิดนึง อ๋อมจะอยู่แถบตัวเมืองนิดนึงนะ มีอะไรต้องทำไหมล่ะ ต้องไปทำงานข้างหลังไหม มีอะไรต้องทำก่อนไหม หรือว่าเราคุยกับพี่ก่อนก็เลยยังไม่ไปทำใช่ไหม <laughs> น้องก็เกรงใจน้องเกรงๆนะ หรือว่าพี่เอากล้องมาจ่อเกินไป เดี๋ยวกลับกล้องมาฝั่งอ๋อมบ้างนะทุกคน น้องเกรงแล้วนะ ถ่ายน้องเยอะเกินนะ หันกล้องมาฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวน้องจะเกรงนะคะ สำหรับ FC คนไหนอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับน้องอะทำอะไรแบบไหนบอกมาได้เลยนะ เผื่อว่างๆมาหาน้องเนาะทุกคน ไม่ได้มาบ่อยนะคะทุกคน อันนี้รู้สึกไม่ได้มานานตั้งแต่มาล่าสุดก็ มาหาลุงจวบกับน้องตอนนั้น อ๋อ ตอนมาตอนน้องตัดผมล่าสุดเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะทุกคน ก็นานพอสมควรแล้วล่ะ นานพอสมควรที่ไม่ได้มานะ แต่พี่แฝดเล็กก็บอกให้มาบ่อยๆ <laughs> ทักเข้ามานะ บอกว่า ไม่มาหาน้องหม่อน เราก็เกรงใจเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาเยี่ยมน้องจำปาด้วย เดี๋ยวเห็นว่าเดี๋ยวน้องจำปาจะกลับมา ที่บ้านนะ ตอนนี้เข้าป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ กับน้องกิจไม่อยู่บ้านเลย ฝนเพิ่งตกไปแน่ๆเลย รถ หน้าบ้านเขาเปียกเลยนะทุกคน อากาศที่นี่ดีมากๆ สวนผึ้งราชบุรี อากาศดี วันนี้อาจจะไม่ได้พาชมสวนข้างหลังบ้านนะ เกรงใจเขานะ เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ เดี๋ยวออมนั่ง คุยกับน้องเป็นเพื่อนน้องแป๊บหนึ่งออมก็จะ เดินทางกลับแล้ว ไม่ได้มาแบบนานเนาะ หรือว่าอาจจะรอพี่แฝดก่อน ชวนเขาก่อนว่าเขาจะไปเดินป่าด้วยไหม เพราะเดี๋ยว10 โมงออมต้องเข้าป่าแหละ กลับมาอีกทีก็บ่าย 3บ่าย 4 โมงเนาะ ได้ไปเตะบอลไหมตอนเย็นๆ
ไปเอาไปกับพี่แฝดอะ
ไปกับพี่แฝด ไปเตะบอลนะ ไปเตะบอลจะมีโรงเรียนไปเตะที่โรงเรียนนะคะทุกคน โรงเรียนเขามีสนามน้องก็จะไปเตะทุกเย็นเลยนะ น้องต้นไม้เลิกเรียนน้องต้นไม้ก็กลับมาทำงานบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเงี้ย เย็นมาเขาก็ไปเตะบอลกัน ใช้ชีวิตไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นนะคะทุกคน มีอะไรทำตลอดนะ งานที่ไร่ก็มีนะ เนี่ยจริงๆแล้วน้องจะอยู่ไร่ น้องจะไม่ค่อยอยู่บ้านที่ออมไม่ค่อยมาหา แล้วก็มีวันนั้นพี่ FC ทักถึงเรื่องหมาน้องเนาะ เอ้ยหมาที่ไร่ของพี่แฝดเนาะ มันตามขึ้นไปวันนั้นออมไปไร่แล้วออมก็ไป แวะที่ไร่พี่แฝด แวะคุยกับพ่อเขาแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วน้องหมามันก็ตามขึ้นไปด้วยนะ ตอนเปิดคลิปน้องก็ยังมาด้วย แต่พอเดินเข้าไปป่าลึกๆแล้วน้องก็ออกมาละ ก็ไม่เจอแล้วทุกคน ก็ใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย รบกวนคอมเมนต์บอกออมทีนะ บางทีมันก็ตื้อตันเหมือนกันนะว่าเดินป่าไปเดินป่าเนี่ยมัน ไม่รู้จะไปหาใครเนาะ ก็จริงๆก็อยากจะไปหาบางทีมันก็เป็นจุดที่อันตราย ก็อยากให้พี่ FC คอมเมนต์บอกดีกว่า จะได้ไปถูกเนาะ แล้วก็เรื่องเข้าเมืองลับแลเนี่ยมีหลาย แบบ 70% เลยอะที่ไม่อยากให้เข้าไปอะเพราะว่าไม่อยากให้เข้าไป ยุ่งกับเมืองลับแลนะคะทุกคน อันนี้นี่เป็นความการดีมากๆเลยที่แนะนำบอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขา แต่บางคนเขาก็อยากเขาก็บอกว่ามันไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอกเนาะ แค่เขาบอกให้ไปพัฒนาเมืองเขาแค่แบบ อยากให้เข้าไปดูขนาดเขาอนุญาตให้เอากล้องเอาเพื่อนเข้าไปแสดงว่าเขาก็มีความจริงใจแล้วนะ บางคนก็บอกว่า ถึงเขาจะดูเหมือนมีความจริงใจตั้งแต่แรกแต่ต้องนึกถึงว่า เขามีเหตุผลอะไรหรือเปล่าเนาะมันมีอะไร ซ่อนไว้หรือเปล่าทำไมถึงอยากให้เขาไปพัฒนาเนาะ ก็มีหลาย แง่มุมมากๆเลยตอนนี้ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆดีกว่า จะ พาพี่ๆ FC เนี่ยไปสถานที่จำลองเมืองลับแลก่อนดีกว่าไหม อยากให้ไปเห็นใน ช่วง รัชสมัยอะไรนะ สมัยรัชกาลที่5นะ จะมี สถานที่จำลองอยู่ที่หนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีเดี๋ยวจะพาพี่ๆ FC เนี่ยไปชมเนาะไปชมบรรยากาศที่นั่นนะที่นั่นมันเป็นเมืองโบราณนะคะคล้ายๆกับ สมัยอยุธยาเลย เดี๋ยวจะพาไปก่อน แล้วก็ส่วนที่จะเข้าไปเมืองลับแลเนี่ยมันต้องว่างสัก3 วันนะทุกคนมันหยุดไม่ได้เนาะ ยังหยุดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปนั่งสมาธิกับ ท่านลุงเท้าอีกแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวก็จะใกล้วันหวยออกอีกเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาพ่อปู่ไปถวายผลไม้กับพ่อปู่อีก กับท่านลุงอีกออมจ้าไปขอหวยกับต้นไม้ด้วยนะคะทุกคนไปขอหวยที่ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่เคยไปปวดขาแล้วไปนั่งพัก จะไปขอหวย จะเอาธูปไปจุดนะ เดี๋ยวจะเอาธูปไปจุด ธูปเลขนะ ธูปหวย เพราะว่าเราไปขอ อ๋อมเคยไปขอแล้วครั้งหนึ่งมันไม่ได้ยินเสียงเนาะ ไม่รู้เขาสื่ออะไรก็ไม่รู้นะ แล้วเดี๋ยวเอาธูปไปจุดดีกว่า แล้วก็ขอเอาผลไม้ไปดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปหาพ่อปู่ หรือว่าจะให้ไปขอหวยที่ไหน เฉพาะที่เดียวก็บอกได้นะ จะได้ไม่ต้องขอหาหลายที่เนาะ ไม่เชิงขอหวยนะ เขาเรียกว่าขอโชคนะคะทุกคน เผื่อพาน้องหม่อนไปด้วยดีกว่า วันไหนดี ไปหาพ่อปู่ วันที่ 29แล้วกันเนาะ โอ้ยหวยออก29ตัดคลิปลงไม่ทัน วันที่ 28แล้วกัน วันที่ 28เดี๋ยวไปหาพ่อปู่ อันนี้ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนนะ เอามาหาน้องวันที่ 27 7 26นะคะทุกคน เอามาหาน้องวันที่ 26เนี่ย26 27 28 29 29ไปขอหวย น้องก็ไม่รู้ว่าเบื่อหรือเปล่านะ เดี๋ยว นี่ออมซื้อนี้มาให้น้องด้วย ถุงเท้านะคะทุกคน เผื่อน้องเอาไว้ใส่ทำงานทุกคน เท้าจะได้ไม่ดำ ซื้อมาก่อนมาหาน้องนะ แล้วก็นมแพ็คหนึ่ง เล็กๆน้อยๆนะคะพี่ๆ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับไปเตรียมตัวเข้าป่าเนี่ย เดี๋ยวเตรียมของมาแล้วแหละ เดี๋ยวจะจุดเริ่มต้นมันต้องไปตรงร้านค้าเนาะ เดี๋ยวไปดูทุเรียนก่อนว่ามีไหม ถ้ามีทุเรียนเดี๋ยวซื้อทุเรียนเข้าไปถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าด้วย สักลูกหนึ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวแกะไปนะ มันก็จะเบาหน่อย ซื้อทุเรียนเป็นหลายโลแล้วนะ ตั้งแต่ทำคลิปเนี่ย ซื้อไปถวายหลายโลละ ก็ได้สนับสนุนมาจากพี่ FC นี่แหละ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคน ขอบคุณพี่ FC มากๆเลย ถ้าไม่ได้จากพี่ FC เนี่ย ออมก็คงไม่ได้ซื้อเข้าไปบ่อยๆแบบนั้นเนาะทุกคน พอได้มาจากพี่ FC เนี่ย ออมก็ได้มีโอกาสซื้อเข้าไปบ่อยๆ นอกเหนือจากทุเรียนก็มีผลไม้ชนิดอื่น มีขนมนมทุกอย่าง นานาจิปาถะ รวมถึงชุดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย ออมได้นำไปถวายให้พี่ FC ทั้งหมดแล้วนะคะ ที่ส่งมาทั้งหมด ออมไปถวายให้หมดทุกองค์แล้วนะคะ ท่านลุงเท้าได้แล้ว พ่อปู่ได้แล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ใช่ แล้วก็มีสโลงที่คุณแม่ท่านหนึ่งส่งมา ออมได้เอาไปถวายพ่อปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเทียน มีเทียนของแม่หวานนะ มีเทียนของแม่หวาน ออมได้เอาไปถวายแล้ววันนั้นนะ ออมเอาไปเหมือนกัน แล้วก็ลืมหยิบออกมาให้พี่ FC ดูนะ แต่ว่าจริงๆอยู่ในกระเป๋า เป็นเทียน หมดหรือยังวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวออมต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่า เอาถวายไปหมดหรือยัง น่าจะยังเหลืออยู่ เดี๋ยวยังไงไปวันหวยออกดีกว่าทุกคน เดี๋ยววันหวยออกอาจจะเอาน้องไปด้วยนะ ดูว่า ทุกคนคิดว่าไง พาน้องเข้าป่านะ ก็เป็นห่วงน้องอยู่ดีแหละทุกคน อยู่บ้านนี่แหละดีละ อยู่บ้านนี่แหละดีละ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะทุกคน ให้น้อง ทำธุระส่วนตัวไป น้องอยากทำอะไร ดูทีวีถอนหญ้า แต่ว่าที่สำคัญนะ ไม่นอนเล่นเฉยๆเนาะ ไม่อยู่เฉยๆ แบบไม่นอนเล่นโทรศัพท์เฉยๆ ถึงจะไม่มีงานให้ทำแล้วก็ ถอนหญ้าข้างหลังก็ได้ ไปช่วยยายก็ได้ เผื่อยายมีอะไรให้ช่วยนะ เขาจะเรียกแม่พี่แฝดว่ายายนะคะทุกคน มาก็ยังไม่เจอเลยเนี่ยว่าแม่พี่แฝดไปไหน ไปวัดยังไม่กลับมาเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยว พี่กลับแล้วนะ เดี๋ยวพี่กลับแล้ว แล้วเดี๋ยวพี่มาหาใหม่ แล้วก็มีอะไรจะคุยกับพี่ก็ทักบอกพี่แฝดได้นะ บอกพี่แฝดให้ทักมาบอกพี่ได้ โอเค เดี๋ยวบ๊ายบายกับพี่พี่ FC หน่อย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่พี่ FC ที่ส่งเงินมาให้ด้วย
ขอบคุณพี่ FC ที่ส่งเงินมาให้ด้วยนะครับ
มีไม่รู้ว่ามี2คนนี่แหละ รู้สึกมี2คน แล้วก็เดี๋ยว ออมจะอัปเดตเกี่ยวกับน้องให้ดูเรื่อยๆนะพี่ๆ มันก็ไม่หายแน่นอนนะ ถ้าหายไปแสดงว่าแบบมันเกิดอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับน้องนะ แบบต้อง save ตัวน้องไว้อย่างนี้นะ สำหรับแม่ๆคนไหนที่คิดถึงก็ทักมาส่วนตัวก็ได้เนาะ ทักมาส่วนตัวก็ได้ เดี๋ยว อัปเดตชีวิตน้องให้ดูส่วนตัวเลยเนาะ ถ้าไม่ได้มาถ่ายบ่อยๆ ออมไม่ได้อยู่กับน้องไง พี่แฝดเขาอยู่นะ พี่แฝดเขาก็ไม่ค่อยถ่ายหรอกทุกคน ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะ เขาเป็นสายเดินป่ามากกว่า เขาก็ไม่ได้อัปเดตให้ใครดูอะไรเงี้ย แต่พี่แฝดเขาดูแลดีมากๆ สั่งสอนน้องดีมากๆเลย ว่างๆนี่ก็ซักผ้าให้พี่แฝดก็ได้นะ ถ้าว่างเนาะ ซักผ้า ทำงานบ้านไป โอเคค่ะทุกคน ยังไงออมขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อน ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปน้องด้วยนะคะทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อ๋อมกับน้องด้วย แล้วก็เดี๋ยวน้องจะได้เรียนแล้วทุกคน แต่ฝันจะเป็นจริงแล้วนะ ก็เผื่อมีโอกาสได้เจอน้องใส่ชุดนักเรียนเนาะไป ก็ ดีใจด้วยแทนพ่อของน้องด้วยเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตคุณลุงสมหมายให้ดูด้วย แต่จริงๆเราไม่อยากอัปเดตเท่าไหร่หรอก คุณลุงสมหมายตัวอันตรายนิดนึงเนาะ จนจำหน้าได้นะคุณลุงสมหมาย โอ้ยคุณลุงสมหมายวะคุณลุงจวบ ส่วนคุณลุงสมหมายเนี่ยอยู่ในป่านู่นไม่ออกมาแล้ว ใช้ชีวิตแบบจอยๆอยู่ในป่า โอเคค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ใครที่อยาก support รบกวนไม่กดข้ามโฆษณาก็พอนะคะ ไม่ต้องโอนอะไรมาทั้งนั้น ไม่ต้องขอเลขบัญชีนะ ไม่รับแล้วนะคะ ไม่รับแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว มี FC หลายท่านหรือว่าใครแบบมันอดใจไม่ได้ มันอยากทำบุญกับท่านพ่อปู่อยากให้น้องจริงๆ อยากทำด้วยอย่างนี้ ทักมาได้ในเพจเดินทางสไตล์อ๋อมแอมนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่แบบแค่อยากทำบุญแบบอ๋อมแนะนำไปทำบุญตักบาตรก็ได้นะแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ นั้นๆนะ แล้วก็ ใครที่มีน้อยนะเก็บไว้เลย ทุกคนเก็บไว้เลย ถูกหวยน้อยเนี่ยเก็บไว้เลยไม่ต้องโอนมาทำบุญหรอก เดี๋ยวขอเป็นสะพานบุญให้ดีกว่าเนาะแค่มาชมคลิปก็ถือว่าได้บุญร่วมกันแล้วนะคะ ทุกคนก็ ขอตัว เดินทางเข้าป่าก่อนนะคะ นี่ก็จะเดี๋ยว9 โมงละ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ